เอาไปนำหักมันอ่ะ อืม เหมือนแม่ว่าตายในเฮือนอ่า หักก็หัก ใหญ่มากมันวัดเกียร์เขามันน่ะ กราบสวัสดีพี่น้องวันนี้มาพออีกแล้วส้มตำมาเนี่ยส้มตำ ส้มตำเผ็ดๆเลยพี่น้อง โมเน้นส้มตำมันนี้เน้นผัก เอ้ยผัก สดๆเลยพี่น้อง ส้มตำ ตำบักหุ่งพี่น้อง นมจีนพี่น้อง อือหือ หน่อไม้ต้มพี่น้อง ส้มตำหน่อไม้ต้ม อากาศร้อนร้อน ส้มตำเลย ส้มตำล็อกสตาร์ <laughs> ส้มตำระดับโลก อืม เพลงของวันนี้คือไง โอ้โห เพลงเลยเนี่ยเนื้อทอด ตำบักหุ่งเนื้อทอด ล็อกสตาร์พี่น้องเอ้ย ดารารับโลกประเทศไทยเฮา เพิ่งออก ในสี่ห้ามื้อ เยาวราชดังเลยทีเนี่ย เมื่อคืนนี่ไฟไหม้อีก คนกันหนีแถวท่านพี่น้องเอ้ยล็อกสตาร์ เยาวราชเฮา ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยเฮา ไฟไหม้กับเจ้าที่ดับเพลิงก็ดับกันไปพี่น้อง สิโตนคนกับสิโตนอยู่พี่น้อง สัตว์เลี้ยงพี่น้องเออคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลย หักหมาหักแมว ย่ามไปใหม่ก็อย่าลืมเอาหมาเอาแมวไปนำหักมันอ่ะ อืม เลี้ยงมันแล้วหักมันก็รู้เรื่องมันพี่น้อง เว้นไฟใหม่แล้วนี้เสยเจ้าของปล่อยแมวมาตายได้เงินอ้าว บาปกรรมเลยพี่น้องเนี่ย นวลบาปเป็นบาป หักหมาหักแมวหักในจิตใจพี่น้อง มันก็ต้องย่อยมั้งเป็นตาหักอยู่กับหัก ใหญ่มากมันเป็นตาหักเอาไปปล่อยสิเนี่ย เอ้ยให้หลวงพ่ออยู่วัดเกียร์เขามันนะ บริบุญหรอกนะบาปวัดเนาะ บานไป บุญบาปใจหนีแท้ก็ไม่ได้พี่น้องอ่ะ ส้มตำมันคักขนาดพี่น้อง เป็ดหูตัง นี่นุ่มมันนี่ส้มตำ ตำหงเพชรตายเบาเรื่อง คักพี่น้อง ผักลวกเลยพี่น้องนะ แซ่บแซ่บผักลวกเนี่ย เนี่ย เข้ากันขนาดตำหุงครับผักลวก เส้นเป็นเส้นเลยเนี่ย ขอควันระวังเลยพี่น้องห้ามดูดนะ เส้นกระปุ้นนี่ห้ามดูดเลย ดูดปุ๊บมันฟาดพริกเขาด้วยตาเลยเนี่ยแม่นขนาดเลยพี่น้อง ขอคนระวังห้ามดูด ผักขมพี่น้อง ผักขมเป็นผักพื้นบ้านเนี่ย อีสานบ้านเฮามีแน่นอนผักโขมพี่น้อง อื้อหือ นุ่มนุ่มพี่น้องรสชาติสัมผัส ผักโขมเนี่ย มันเป็นผักอีกสุดยอดเลยพี่น้องเนี่ยผักโขมเนี่ย สรรพคุณทางยาบ่ฮู้ดอกเด้อ แต่หูอย่างเดียวมันกินกับตำบักหุ่งเนี่ยมันนุ่มแห้งพี่น้องโอ้ย นุ่มนุ่มแต่ว่าเฮ็ดให้ความเผ็ดน้อยลง <laughs> ความเผ็ดนี่คือเก่าเลยพี่น้องนะ แต่ได้ความนุ่ม ล็อกสตาร์พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เป็นครับเลยพี่น้องเด้อ ผลักดัน ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยเฮาพี่น้อง ล็อกสตาร์เจ้ามี YouTube อ่ะเจ้ากดไปเบิ่งให้กำลังใจเขาแน่ <laughs> ดิซ่าพี่น้อง ประเทศไทย ประเทศไทยเฮาซอยเดียวกันอยู่ดีอยู่แล้วอ่า มันเป็นที่สองหลอกไปเลยพี่น้องประเทศไทยเฮาเนี่ย นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งท่าน <laughs> ขนชิงลุกว่ะ ประเทศนอกไม่เคยกินอายิโนโมโตะกินแต่ขนมปังพี่น้อง มากินอาหารไทยมีอายิโนโมโตะพี่น้อง <laughs> มักกระดาษแซ่บครับ อือหือ ปักหอมเลยพี่น้อง นุ่มนุ่ม <laughs> เอ้ยมีความสุขขนาดพี่น้องเออ ให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขกับความเป็นอยู่ของเราเลยพี่น้องนะ เอ้ย <laughs> จะเห็นตอนพีกกว่านี้อ่ะ อื้อหือ นุ่มขนาดอื้อหือ อื้อหือ ผู้เศร้าล่าสุดผู้เศร้านี่ล่าสุดเป็นซอง Facebook พี่น้อง ไปอ่านข้อคำหนึ่งอ่ะโอ้มันคักขนาดนี้มันถือใจคักหลาย มาบอกพี่น้อง เอฟ ซี ฟัง อ่านแล้วอึ้งเลยพี่น้องเออ อยู่เกิดจนหัวงอกพี่น้อง มันบอกว่า สินค้าที่แพงที่สุด บ่ได้แปลว่ามันจะดีที่สุดเขาบอกเอ้ย เออแมนเลยเฮ้ย นี่ถึกถึกถึก เออ เดี๋ยวอันที่สองหนูว่าแนวกินที่แซ่บที่สุดเนี่ย มันบ่ได้หมายความว่าจะมีประโยชน์ที่สุดพี่น้องเออ ตำบักหุ่งนี่แซ่บที่สุดเลยพี่น้องนะ แต่ว่า ต้องคิดพ่อกระเพาะมันเลยเนาะมันเผ็ดแห้งเนี่ย ใส่ห้องเลยมากความเผ็ดพี่น้อง เสือโดนๆกินทีนึงได้อยู่ <laughs> คิดถอดย่ำเข่าของน้ำไม่ได้พี่น้อง <laughs> ความเผ็ดมันจะหมดไฟน้อยลงเงินคือเก่า เข้าใจแล้วบ้าเนี่ย พอตอนที่สอง <laughs> สินค้าที่แพงที่สุดบ่ได้แปลว่าเขาให้ บ่ได้แปลว่าดีที่สุด อาหารที่แซ่บที่สุดบ่ได้แปลว่ามีประโยชน์ที่สุดพี่น้อง อันที่สามนี่มันจะทำลายจิตใจแนวนึง คนรวยที่สุดเนี่ย บ่ได้แปลว่ามีความสุขที่สุดเลยพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้น จะรวยก็ว่ากันเห็นนำพี่น้องคันทุกข์ก็ให้มีความสุข <laughs> ปิ้งเนื้อหมูฮะปิ้งเนื้อพี่น้อง อื้อหือตำบักหุ่งนี่คักกระดาษเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวคลิปจะยาวโพด <laughs> บอกกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย